เดี๋ยวก็สวัสดีนะครับนะ ก็ คลิปนี้ ผมจะพาท่านมาดู แหวน แหวนพุกนะครับนะ หลวงพ่อเปลี้ยวัดชอนสรเดช อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับนะ เป็นแหวนที่ สร้างขึ้นที่วัดชอนสรเดชนะครับนะ ปลุกเสกโดย อาจารย์เปลี้ยนะครับนะ ก็ แหวนวงนี้นะครับนะ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นหลวงแหวนหลวงพ่อเปี้ยแต่ว่ารูปถ่ายท่านหลุดออกไปนะครับนะ ผมก็เลยนำหัวพลอย ทับทิมแอฟริกานะใส่เข้าไปสวยนะครับนะ ก็เรียกว่า น่ารักนะครับนะ ลองชมดูนะครับนะ ลองดูนะครับเนี่ยชมดูนะครับ ผมถ่ายเป็น สามมิติให้ดูนะครับนะ ก็ดูทั้งหน้าเรือตัวเรือน ด้านข้าง แล้วก็ ท้อง ท้องของ แหวนนะครับนะสี่มิติเลยนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่สาม <laughs> ก็ลองดูนะครับ ดูตัวเรือนนะครับนะ ตัวเรือนของแหวนนี่จะเป็น ผมดูเป็นเนื้อพุกนะ แล้วก็ สแตนเลสอย่างดีนะครับนะ แล้วก็รูปทรงแหวนของเขาเนี่ย สวยงามนะครับนะ เป็นเหลี่ยม ครับเป็นหัวเหลี่ยม แล้วก็ มี ส่วนหัว แหวนของท่านเนี่ยจะมีรูปถ่ายลงไปนะครับ แต่รูปถ่ายของท่านหลุดไปนะครับนะ ผมก็เลยนำพลอย ทับทิมแอฟริกาเนี่ยนะ เข้ามาใส่นะครับนะ ประมาณสิบสี่กะรัตนะครับนะ ก็ ก็ กะรัตหนึ่งก็ไม่ ไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับนะกะรัตละประมาณร้อยกว่าบาทนะครับนะ ก็สวยงามดีนะครับนะ ส่วนตัวแหวนนะก็พุทธคุณของหลวงพ่อเปี้ยอยู่แล้วนะครับนะ สำหรับหลวงพ่อเปี้ยนี่ก็เป็นพระเกจิ เมืองลพบุรีนะครับนะ เป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเดิมนะครับวัด หนองโพจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับนะ ท่านเคยไปศึกษา วิทยาคมจากหลวงพ่อเดิมนะครับนะ แล้วก็ ลูกศิษย์ชาว หนองม่วงเนี่ยก็นับถือท่านนะ ผม ผมเคยได้เหรียญได้แหวนสมบูรณ์สมบูรณ์ของท่านเนี่ย ก็เคยได้นะครับนะ แล้วก็จำหน่ายไปนะครับนะเดี๋ยวนี้ก็ได้เฉพาะตัวเรือนมา พอดีผมมีพลอยนะครับผมก็ใส่นะครับพลอยแท้นะครับนะ แอฟริกาหลังเบี้ย ประมาณ สิบสี่กะรัตนะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ รูปทรงแหวนสวยดีนะครับนะผมว่านะ กระทัดรัดแต่ไซส์ไม่โตนะครับนะ ไซส์เล็กนะครับนะ ใส่ถ้าผู้ชายก็ใส่นิ้วก้อยนะคนมือเล็กๆอย่างผมผมใส่นิ้วก้อยนะ ก็สวยงามดีแล้วลงให้ท่านให้ชมนะครับเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อเปี้ยวัดชอนสรเดชนะครับ อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ ชมกันนะครับนะชมความสวยก็ ใครอยากได้ไปใช้ก็ทักผมได้นะ ผมเก็บไว้นะนะ แหวนเป็นแหวนมือสองแต่เป็นพลอยพลอยแท้นะครับนะ ให้ดูหลายๆมิตินะครับนะ ลองดู เอกลักษณ์ของการทำเครื่องรางของท่านก็สวยดีนะครับนะ ผมเคยขายผมได้บอกแล้วว่าเคยขายเคย เคยให้บูชาพระพวกเช่าบูชาไปนะครับนะ แต่เป็นแหวนลักษณะเดียวกันนี่แหละครับนะแต่ด้านหน้าท่านเนี่ยจะเป็นรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อเปี้ยนะ แต่แหวนวงนี้รูปถ่ายหลุดไปนะครับนะ ผมได้เฉพาะมาตัวแหวนผมก็เลย ใส่หัวพลอยเข้าไปนะครับนะ พลอยแอฟริกัน พลอยแอฟริกาหลังเบี้ย กะลัดก็ไม่แพงนะครับมันกะลัดประมาณกะลัดละ ร้อยกว่าบาทนะ แล้วก็ พลอยเม็ดนี้ก็ประมาณสักสิบสี่กะลัดนะ ก็พันกว่าบาท แต่พอคุณของแหวนเนี่ย ผมเคยขายไปพันสองนะ ถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์สวยๆมีรูปถ่ายท่านนะ ผมเคยขายไปพันสองพันสองร้อยเฉพาะตัวแหวนนะครับนะ เป็นเม็ดพลอย ก็เป็นสิริมงคลนะครับนะ อัญมณีแร่ธรรมชาติเนี่ย แล้วก็ก็มีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับนะ ดูนะครับนะ ใส่แล้วก็เป็นมีบารมีสวยงามดีนะครับนะ เนี่ยดูด้านหัวของท่านชัดๆนะครับนะมิติด้านหน้าก็สวยงามนะ เนื้อทับทิมแท้เนี่ยนะครับแล้วก็ จะออกลายขุ่นนะครับ มีเส้นสายแร่นะครับนะ ผมทำเก็บไว้ครับ ก็เป็นแร่ธรรมชาตินะครับนะ เขาเรียกเป็นอัญมณี ทับทิมเนี่ยนะทับทิมหลังเบี้ยแอฟริกานะ ผมซื้อขายอยู่พอดีนะครับนะ เลยประดับใส่สวยๆนะครับนะได้ทั้งความสวยแล้วก็ได้ทั้ง พุทธคุณของหลวงพ่อเปี้ยนะครับนะ ก็ลงให้ท่านชมนะครับนะ ลงให้ชมกัน ก็ดูนะครับนะ นี่ดูด้านหัว นี่มาดูวงท้องหน่อย ท้องของเอ่อ ท้องของแหวนลักษณะท้องนะตันนะครับนะ สวยงามแข็งแรงนะครับนะ ทนทาน มีอะไรก็จะลงให้ท่านได้ชมนะครับนะเพื่อเป็นวิทยาทาน <laughs> แล้วก็ได้ศึกษากันจำไว้นะครับรูปแบบนี้คือเหรียญหลวงพ่อเปลี้ย แหวนหลวงพ่อเปลี้ยนะครับนะ ถ้าให้สมบูรณ์ต้องมีรูปถ่ายท่านนะครับ รูปถ่ายท่าน รู้สึกด้านหน้าครึ่งองค์นะครับนะ ก็สวยงามผมเคยขายไปนะนะ ก็ลงให้ เอฟ ซี และแขกผู้มีเกียรติได้รับชมไว้นะเผื่อไปเจอ ของดีราคาถูกแล้วก็หาได้ยากนะครับนะถ้าใครไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้นี่ก็ ไม่รู้เป็นของใครเหมือนกันนะครับ ก็ได้รับชมกันไปเป็นวิทยาทานนะครับนะ <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างเล็กน้อยนะครับนะ เป็น เป็นแนวทางในการศึกษาแล้วก็ได้รู้ว่า เครื่องรางโดยเฉพาะแหวนหลวงพ่อเปี้ยเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะครับนะเผื่อไปเจอจะได้ เก็บได้นะครับนะ ครับสำหรับคลิปผมนะครับนะหรือช่องผมเนี่ยตอนนี้ก็สามารถเปิดรับสมาชิกได้นะครับ ท่านที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับนะ ก็ ผม ก็คิดค่าสมัครก็ไม่แพงนะครับสมาชิกห้าสิบบาทแปดสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนอกจากนั้น ก็จะได้ใช้สติ๊กเกอร์สวยๆไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks นะครับนะ ในการ เมื่อเวลาผมไลฟ์สดนะครับนะ แล้วก็ ตอนนี้ผมสามารถ ติด สินค้าจากโซฟีได้นะครับนะ ท่านที่สนใจอยากจะซื้อสินค้าโซฟีที่ผมติดไว้ก็ซื้อได้เลยนะครับนะ ในราคาของโซฟีไม่มีค่าในหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ก็ฝากด้วยนะครับนะ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับนะ <laughs> อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโอกาสลาท่านสวัสดีครับ